ไม่ได้ฮิตาชินานแล้วฮะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถ ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถบ้านโป่งในชานชาลาที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 167 ต้นทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สุดปลายทางสถานีกันตังค่ะ ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ